เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง C ห้า ที วี นะ วันนี้ก็มาเล่นเกม Red Dead Redemption นะ อ่า อยู่กับ อาร์เธอร์ มอร์แกน แต่ไม่ต้องห่วง ผมเล่นเป็นคนดี เอาเถอะ ถึงมันจะล็อก อันนั้นก็เถอะ ผมเล่นเป็นคนดี โอเค เราจะมาดูวันหนึ่งของ อาร์เธอร์ นะ วันหนึ่งของผมว่าผมทำอะไรบ้าง แบบวันปกติไม่ได้ทำ mission นะ ก็อย่างแรกก็ไปที่เขาคิดว่ามันไม่ควรไป ก็นั่นก็คือเมืองเซนต์ดีนิสนะ เราจะไปที่ร้านนี้ละกัน โอเค ไปกันเลย อ่ะฮะ อ่า นั่นนี่เนี่ย มาตัวนี้ผมใช้มาตั้งแต่ chapter หนึ่งอะ ตอนนี้ chapter หกแล้ว แป๊บนึงนะ อุ้ย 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 เออ ต้องแบบนั้นแหละ ใครเขาอยาก ผมไม่จำเป็น ผมแค่อยากจะไปกินข้าว อะไรเนี่ย คนเขาจะไปกินข้าวกันแท้ๆ ทำไมต้องใจร้ายอย่างนี้ด้วย นี่ โอ้ย ลื่น มันลื่นอ่ะ มาได้สิ อย่าหนี ตาย นี่แน่ เอาเถอะ ผมไม่ทำแบบนี้หรอก ถ้ามันไม่มีคนมาไล่ยิงอะนะ มาได้แล้วเจ้าม้า ไปร้านเราต่อ พอดีว่ามันเป็นโรงแรมอะ ไปกัน โอเค อ่า โอเค เราผ่านไอ้ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้แคมป์อะไรสักอย่างอะไร เฮ้ย อุ้ย โทษทีพวก ม้ามันควบคุมค่อนข้างยากนะ ผมชอบกด ดับเบิลยู ค้างไว้แล้วก็ให้มันเดินไปตามมุมกล้อง อะไรเหตุผล อ่า นั่นไงคน เออ รู้ใช่ไหมเจอคนต้องทำยังไง อันนี้นะ อ่า สวัสดี เอ๊ะ เมื่อไรจะถึงเนี่ย เอาเถอะเล่นเกม Red Dead นี่มันนานอยู่แล้วแหละ เออ ใกล้ถึงยังเนี่ย อืม ใกล้ละ เห็นเมืองละ อันนี้อยู่บลูวอเตอร์ มันน่าจะเป็นเซนเดนิสนะ ใช้ทางลัดเลยแล้วกัน ให้ม้ามันพักก่อน โอเค ม้าพักแล้ว อุ้ย ม้าไม่โกรธใช่ไหม ปกติใช้งานหนักทุกวัน ไม่เคยได้พัก นานๆจะได้พักแบบนี้ เอ่อ ผมชอบแบบนี้แหละ ให้มันพักเต็มที่ ให้มันหายเหนื่อย
Whoa, take it easy there.
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น พวกใจเย็น ใจเย็น อุ้ย อย่าไป เอ่อ โอเคนั่นแหละ
Come on, pal.
มันขี้
Yep.
โอเค ไปต่อเลยเจ้าม้า หายเหนื่อยแล้ว อืม อ้อ ผมจำได้หมู่บ้านนี้ ใกล้ถึงแล้ว ครึ่งทาง แคมป์มันอยู่ไกลมากเลยอะจากเมืองเซนเดนิสอะ ใช้ทางลัดละหนึ่ง ตอนนี้มันอาจปลอดภัย แต่ได้ไม่อันตรายหรอก ขอถอนคำพูดแล้วกัน ขึ้นโบกเร็วมา ไม่งั้นมันได้มีเนื้อ ไม่งั้นมันได้มีข้าวเย็นแน่ มันคือคนที่เขา อ่า อุ้ย กดปุ่มผิด สวัสดี ไปละ พอดีผมรีบ โอ้ยแล้วอยู่ไกลโอ้โห จะไกลไปไหนเนี่ย คนทำเกมนี้ก็ขยันจริงๆเลยเนี่ย ทำแบบมาได้ละเอียดเก็บทุกจุดแล้วก็แบบใหญ่ขนาดนี้ ปกติแมปใหญ่แบบความละเอียดมันจะไม่ทั่วถึงแต่อันนี้ทั่วถึง นี่ไงถึงเซนต์เดนิสแล้ว ไปกันอีกนิดเดียวเองมะ ใจเย็นใจเย็นมะ รอก่อนรอก่อน เข้าใจเข้าใจนะว่าเหนื่อย อ่านี่ เอา ไป
Get yourself something to eat.
ให้ยี่สิบห้าเซนต์ อะไรหรอ น้ำมันงู โอเค ไปกัน
Hey, friend.
โอเค สวัสดี ไปละ ลืมไปนี่มันในเมือง ขี่เร็วไม่ค่อยจะได้ เนี่ย ระหว่างทางมันชอบเจออะไรแบบเนี้ย
Brought here to the South to help those wise enough to help themselves.
โอเค
Let me help you help yourselves.
โอม เสียงคอมดังไปหน่อย ไปกัน เข้าไปในร้านเลย อ่า สวัสดีนะ แบบพอดีมีอาหารไหมแบบ
That's the way of the world.
กุ้งมังกร
Can I try the lobster bisque?
แต่ที่ เอ้ย แต่รู้จักร่างกายอาเธอร์นี่มันแบบไม่ค่อยดีเลยนะ มันควรอดนอน ก็ ก็จริงแหละ ที่พัก เช่า ไปกัน โอ้ อ้าว สวัสดีคุณผู้หญิง พอดีว่าตอนนี้อาเธอร์เหนื่อยมาก อาเธอร์ต้องการพักผ่อน อันนี้แหละห้องนอน เฮ้ เดี๋ยว เอาเป็นสิบแปดเลยแล้วกัน ให้อาเธอร์นอนหลับเยอะๆ เพราะมันน่าจะอดนอนมาหลายวัน โอเค เสร็จแล้ว อาเธอร์น่าจะนอนสบายขึ้นบ้างแหละ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน โทษทีพวก โอเค ไปหาบาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์เอาเป็นเบียร์แล้วกัน ไม่ชอบวิสกี้
You look a little
เออ
Just a little cough.
อ่าไปกัน มันก็ ผมชอบเมืองอ่ะ มันสวยมาก อยากสร้างเกมแบบนี้ ไปเมื่อประมาณห้าปีแล้วก็ไอเกม Tower Defense อันนี้ก็จะเป็น Red Dead อีกแล้วครับ ห้าปีแล้วผมอยากสร้างเกมแบบนั้นแหละ สมัยนั้นมันน่าจะยังไม่มีไอโถส้วม Skibidi เลยมั้ง น่าจะเป็นแบบ สมัยนั้นแบบว่าหนึ่งมันน่าจะเป็นไอ Tower Defense Simulator อ่านั่นแหละ อุ้ย อาเธอร์เข้ามาแล้ว แป๊บนึงนะ กลับเข้าเรื่อง
Hey, folks. Nice to see some friendly faces around here.
เออ เอาอันนี้ละหนึ่งแล้วกัน นั่นสิเขาต้องถามก่อนว่าจะเอาสเต็กยังไง อืม ผมว่าวิธีการทำให้อาเธอร์มันดู มันดูหายเป็นคนแบบนี้ที่สุด
For Christ's sake. Pardon me?
ต้องเป็นอันนี้
I get a hot
อยู่ข้างบนสินะ ขึ้นไป โอเค ห้องข้างๆ เอ่อ ไม่เป็นไร อ่า นี่แหละ สิ่งที่อาเธอร์น่าจะได้พักผ่อนที่สุด อาเธอร์ต้องสระผมด้วย
Maybe another time.
ไม่เป็นไร ถู ให้มันสะอาดหน่อย แขนซ้าย เสร็จแล้ว นี่ไงอาเธอร์ดู fresh ขึ้นเยอะเลยสดชื่น เหมือนเป็นคนที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เมื่อกี้เหมือนเป็นคนที่แบบอดนอนมา ยี่สิบ วันอะ ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้สุขภาพอะไรแข็งแรงหมดแล้ว โอเค อาเธอร์สบายดีแล้ว อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง C ห้า ที วี นะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย